เรามีความอาลัยนะคะ ความโศกเศร้าของพี่น้องชาวไทยต่อการจากไปของพระองค์ท่าน เชิญคุณผู้ชมติดตามพร้อมกันค่ะ
ก็รู้สึกเสียใจครับ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี ก็ ทำความดีเป็นคนดีของสังคมครับ ขอให้พระองค์ท่านสู่สวงสวรรค์ครับผม
ขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะคะ ด้วยดิฉันเองเนี่ยก็เติบโตมากับ กิจกรรมวันแม่แห่งชาตินะคะกิจกรรมดูข่าวพระราชสำนักกับครอบครัวนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มาทำงานเป็นอาจารย์สอนภาควิชาประวัติศาสตร์ เราก็ได้รับรู้ถึงพระราชกรณียกิจนะคะกิจกรรมช่วยเหลือประสบนิกรโดยเฉพาะในเรื่องของการทำมาหากินนะคะกิจกรรมส่งเสริมด้านศิลปวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ค่ะ
สำหรับ สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ ดิฉันก็ได้เห็นนะคะพระราชกรณียกิจของท่านตั้งแต่เด็กถ้าเราดูข่าวในพระราชสำนักนะคะเราก็จะเห็นท่านกับ องค์พ่อหลวงร.9นะคะ เดินไปทุกที่ของประเทศไทย สำหรับตัวเองเนี่ยเป็นนักวิชาการนะคะเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักวิจัยก็จะเห็นพระราชกรณียกิจหรือวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของท่านเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ท่านได้ มีดำรินะคะในการทำมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ นั่นก็คือผ้าทอของไทยคนไทยนะคะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความสูญเสียนะคะของประชาชนคนไทยทั้งหมดเลยก็ท่านยังสถิต นะคะในดวงใจของคนไทยทั้งชาติค่ะ